ทำความรู้จักมารีเบิร์นเนอร์ สาวลูกครึ่งไทยเยอรมันที่ทั้งสวยเก่งและมั่นใจ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตานะครับกับมารีเบิร์นเนอร์ นักแสดงสาวที่แจ้งเกิดจากการเป็นนางเอกตั้งแต่อายุไม่ถึง ยี่สิบ และค่อยๆพิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่น่าจับตามองมากที่สุดในวงการนะฮะ มารีเกิดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คุณพ่อเป็นอดีตทูตวัฒนธรรมชาวเยอรมัน ส่วนคุณแม่นะครับเป็นคนไทย เอ่อ จะมีพี่ชายหนึ่งคน ตอนเด็กๆครอบครัวต้องย้ายไปหลายประเทศนะครับ เพราะงานของคุณพ่อจนมารีได้ย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยถาวรตอนอายุ สิบ ขวบ เรื่องเรียนก็ไม่ธรรมดานะฮะ มารีจบมัธยมจากโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ก่อนจะเรียนต่อคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาลัยนานาชาติ ซึ่งก็ตรงกับสายงานในวงการพอดี เธอเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ จากการถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอของรุจเดอะสตาร์ และงานเดินแบบแฟชั่น ก่อนจะมีโอกาสเล่นละครเรื่องแรกนะครับ สามหนุ่มเนื้อทองทางช่องสามหลังจากนั้นก็มีงานตามมาเรื่อยๆนะฮะ ทั้งแววมยุราและรักคุณเท่าฟ้า ก่อนหมดสัญญากับช่องสามนะครับ มารีเลือกเส้นทางอิสระ แล้วไปเซ็นสัญญากับช่องวัน ผลงานที่หลายคนจำได้นะฮะ นั่นก็คือ ดี โอ ซี Thailand ชิงรักริษยา และโดยเฉพาะเมีย สองพันสิบแปด ที่เธอสลัดภาพนางเอกใสๆนะครับ มารับบทนางร้ายเป็นครั้งแรก และเล่นดีจนได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากหลายเวที นอกจากงานแสดงแล้วนะครับ เธอยังเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่าง ทั้งร้านต่อขนตา ร้านอาหารญี่ปุ่น และร้านพิซซ่า รวมถึงงานพิธีกร ยูทูบเบอร์ และอินฟลูเอนเซอร์ที่มีแฟนๆติดตามเยอะมาก มารีขึ้นชื่อว่าเป็นสาวมั่นนะครับ บุคลิกสดใส กล้าพูด กล้าเล่าเรื่องราวส่วนตัวอย่างตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือดราม่าในชีวิต ซึ่งบางครั้งก็ทำให้ตกเป็นประเด็นทางสังคม แต่ด้วยความจริงใจนี่แหละที่ทำให้แฟนๆหลายคนนะครับยังรักและเอาใจช่วย จะว่าไปแล้วนะครับ มารีถือเป็นตัวแทนผู้หญิงยุคใหม่ที่ไม่กลัวที่จะลองของใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทในจอหรือนอกจอ และที่สำคัญคือยังคงยืนหยัดอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างมั่นคงนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะฮะ แอดขอฝากอัลบั้มนะครับ แอดปล่อยอัลบั้มเมื่อสองวันก่อนนะฮะ
ไม่ต้องเลือกฉันก็ได้ I know I'm not your favorite and that's alright.
ถ้ายังไงก็ลองคลิกเข้าไปฟังได้นะครับ แอดแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ชอบไม่ชอบเพลงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ลองฟังกันดูนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ พีนิว ด้วยนะครับ สวัสดีครับ